สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อ จิตใต้สำนึกของเขาต่อคุณตอนนี้นะคะ จิตใต้สำนึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง มาดูกันนะคะ จิตใต้สำนึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นยังไงคะ เดทวิ เดท เดทมาเป็นใบแรกเลย Nine of Wands นะคะ คือโกรธ ไม่พอใจ ปิดกั้น ไม่พอใจ จบก็จบสิ อารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่ กลับกลายเป็นว่า เขา ตกอยู่ในความ เหมือนโดนปีศาจครอบงำ เดวิล เขาโดนครอบงำค่ะนั่นไม่ใช่ตัวเขา ตัวเขาที่แท้จริงแล้วคืออยากอยู่กับคุณ โอเค เข้าใจละ ถ้าเขาบอกเลิกคุณหรือมีกำแพงกับคุณ หรือแบบฉันไม่ต้องการคุณด่าทอหรือพูดไม่ดีกับคุณ เขาถูกครอบงำ ด้วยพลังงานเดวิล พลังงานปีศาจ นะคะ จริงๆแล้ว คนคนนี้อยากใช้ชีวิตกับคุณ อยากอยู่กับคุณ นะคะ อยากดูแลคุณ หรืออยากเป็นคนที่ได้รับโอกาสจากคุณ นะคะ แต่เขาเหมือนคนหลงทาง เพราะเขาหลงทาง เขาผิดพลาด Temperance Temperance คือการปรับเปลี่ยน นะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องผิดพลาดก่อน จริงๆ นะ Queen of Swords อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณนี่แหละ เอาจริงเอาจังแล้วนะคะ พอคุณ เริ่มเอาจริงเอาจังเขากลับพยายาม แล้วไม่อยากจะปล่อยคุณ นะ เป็นไง อยากเป็นคนดีแล้วหรอ ฮะ เรียนรู้อยากเป็นคนดี ประนีประนอมกับคุณ ตื่นรู้แล้วไง ฮะ ตื่นรู้แล้วจ้ะ นะคะ ไอ้โม่งเนี่ย ทำผิด นะคะ ทำผิด กลัว มาฟังว่าเขากลัวว่าเขาจะถูกขโมยของมีค่าไป ขโมยของมีค่า นะคะ เพชร เหมือนคน มีของดีอยู่ในมือน่ะ แล้วแบบ จะโดนขโมยอ่ะ ประมาณนั้นน่ะ นะคะ จะสมน้ำหน้าตัวเองได้ไหม ฮะ Eight of Cups หมอฟ้าว่าพอคุณจะไปอ่ะเขารู้ตัวนะคะ Page of Swords ไม่ยอมหรอก เขาไม่ยอม Lover นะคะ เขาไม่ยอม เขารักคุณเล่นของเลยเหรอ เหมือนอารมณ์แบบจะทำให้คุณหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มอ่ะ คนคนนี้ กำลังหาวิธี ที่จะทำให้คุณหลงรักเขาแบบหัวปักหัวปั๊มอะ แบบโปรยเสน่ห์ แบบวางยาเสน่ห์เลยนะ <laughs> เล่นของอะ โอ้ my god จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของเขาที่มีต่อคุณนั้นมันเหมือน จริงๆมันคือความรักนั่นแหละนะมันคือความรักนั่นแหละ รักมาก รักมาก จน บางคนทำผิดเลยนะคะ จริงๆเคยหลงผิดแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวเองใหม่ พยายามด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณเห็นเขาเป็นแบบเนี้ย เขาถูกครอบงำ นะคะเขาถูกครอบงำด้วยพลังงานปีศาจพลังงานเดวิล อันนี้ไม่ใช่ตัวของฉัน ตัวของเขาคือดีมากนะ <laughs> The Sun ไพ่ของคนที่ตื่นรู้จริงๆนะคะ แต่ไม่รู้สายไปหรือเปล่าเนี่ยคุณจะไปแล้วอะนะคะ ก็ไม่ยอมให้ไปหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้รักคุณมากนะคะรักคุณมากเลย มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ จิตสำนึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง <coughs> เห็นไหม To love day ฮะ นะคะ จริงคนคนนี้อยากเป็นคน like attack like นะคะ จริง หมอฟ้ามีความรู้สึกเหมือนแบบ จะทำเหมือนอยากให้คุณอ้อนวอนนะคะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอารมณ์ประมาณแบบขอให้เขารักรู้แบบหัวปักหัวปั๊มอารมณ์ประมาณนั้นเลยจริงๆนะคะ ขอให้คุณหลงเขาหัวปักหัวปั๊ม นะเห็นไหม There is strong magnetic attraction here. Attract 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 ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ Free yourself ให้คุณเขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แค่คุณปลดบล็อกปลดปล่อยเขา บางคนบล็อกกันเนี่ย ช่วงนี้คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆนะ มีแรงดึงดูดกับเขามากๆ โอเค ถ้าบล็อกกันเขาก็อยากให้คุณปลดบล็อกนะ อธิษฐานจิตเลย อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย Twin Flame สองกายหัวใจเดียว คู่ทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ อ่ะ โอเค เหมือนคนสำนึกผิดเนาะนะคะ อารมณ์แบบสำนึกผิดอะ พอคุณไม่เล่นด้วยเขาก็รู้สึกผิดมากๆนะคะ อย่าตัดสินฉันแบบนั้นเลยนะ เมตตาต่อฉันเถอะ เมตตาต่อฉันเถอะ fulfillment คนคนนี้จะมาเหมือนแบบ จริงๆมันจะเป็นความรัก ถ้าเมตตาต่อกันมันจะเป็นความรักที่ดีนะ เป็นความรักที่มีความสุขมากๆ เข้ากันได้ดีด้วย จริงๆเข้ากันได้ดีด้วยนะคะ เอาไง เอาไงทุกคน เอาไง ฮะ อ่ะ ปล่อยวางอดีต <laughs> ถามว่าเอาไง เขาบอกให้ปล่อยวางอดีตนะ จริง ทำไมแรงดึงดูดสูงมาก แรงดึงดูด3ใบแล้วเนี่ย ช่วงนี้แรงดึงดูดจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ คุณดึงดูดเขามากๆเนี่ย เขาก็บอกว่าเปิดใจเนาะ เปิดใจให้กันนะคะ พลังงานดึงดูดมาก ไม่รู้ว่าใครจะรักใครหัวปักหัวปั๊มละ ตอนเนี้ยหมอฟ้าว่าเขาหลงรักคุณหัวปักหัวปั๊มมากกว่า ถามว่ากลับมาแล้วดีไหมหมอฟ้าดีกว่าเดิมค่ะนะคะ อุ๊ยบอกให้เชื่อด้วย ฮะ ไพ่บอกให้เชื่อด้วย อ่ะ มันอาจจะมีข้อมูลอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องรู้มากกว่านี้ด้วยนะคะ อาจจะต้องทำความเข้าใจมากกว่านี้นะคะ ในความเป็นคุณและเขาหน่อยเนาะนะคะ นั่นเอง ถึงเวลาที่ต้องพูดคุยกันแล้วแหละนะคะ ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆนะคะ คิดใหม่เริ่มใหม่ ใจเย็นๆ หาเวลาไปคุยกัน รักกัน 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 อุ๊ย ความรักครั้งเนี้ย มาส่งเสริมกันด้วยนะ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณ เป็นคู่ที่มาส่งเสริมกันด้วยนะ นะคะ จริงๆ เดี๋ยวก็กลับไป 14 อีกครั้งหนึ่งเนี่ย <laughs> เรากลับมารักกันได้ไหม อุ๊ย Abundance มา2ใบแล้วเนี่ย ฮะ จริงมาส่งเสริมกันจริงๆนะคะ อุ๊ย โอเค ยังไงก็จะได้ลงเอยกันนั่นแหละนะคะ แล้วคู่ของคุณเนี่ย ฟ้าหลังฝนจะดีกว่าเดิมมากๆนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย True Love ด้วย ว้าว หมอฟ้าขอให้สมหวังทุกคนเลยนะคะ มีความสุขในความรัก สุขสมหวังในความรัก มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ